Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
โอเคครับทุกคนก็กลับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel อีกแล้วนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ คนนะสบายดีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยสบายเลยนะครับ <coughs> เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยผมฟอร์มตกนะครับ ก็เล่นไม่ค่อยเก่งมาแต่ก่อนแล้วนะ เล่นนี่ก็รู้สึกได้เลยนะครับ ว่าตัวเองเนี่ย กากลงมากนะครับ <laughs> มาแต่วันนี้เราจะเล่นอ้อยเป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากจะหัดเล่นอ้อยนะครับ อันดับแรกเลยก็ทำ stack แบบผมนะ แบบต้นเกมเมื่อกี้ผมลืมแบบพูดก่อน โอเค มันจะฟาร์มไวนะ ถ้าทำ stack แบบนั้นอะใช่หรอก เราอยากแนะนำสิ่งดีๆให้คนดูนะครับ ปั๊บปั๊บ จบบน โอเคครับ เขาเป็น เอ้าหยานทำไมยังไม่ฟาร์มวะ เฮ้ย ลืมเพื่อน โทษ เข้าเลสเลย จริงๆว่าจะไม่ใช้พานิชนะ เหมือนลม เหมือนป่าเขาจะหลุดหรือเปล่า ขึ้นมา เฮ้ย ยังไง โป๊กสวย ได้แล้วเนี่ย ตาย ต่อเลย ยังไม่ฟิก ตาย สวย โอเคครับ นี่ก็ไปฟาร์มต่อนะ เราเล่นต้นเกมโอเคแล้วนะครับ เก็บพานิชไว้ด้วยนะ มังกรกำลังขึ้นนะครับ เป็นอะไรที่สำคัญ เกมนี้ถึงเราจะเหมือนจะขี้โกงเขาแต่ผมก็จะเอาคลิปลงอยู่ดีนะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้คลิปเลยเนี่ย เล่นอ้อยมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว ไม่ได้คลิปเลย อ้าว เน็ตจะเพิ่งตุยนะเพื่อน ใจเย็น อยู่กันก่อน โอเค เพื่อนเปิดมังกรอยู่แต่เราไม่รู้ไง ไป ฟาร์มต่อนะครับไม่มีอะไรนะ จริงๆอยากจะโหนไปเอาคองเลยนะทุกคน แต่ว่าเอา timing ก่อนนะ เพื่อนพาเวทแล้วนะ อ้อยฟาร์มไว้กว่านี้หน่อยเพื่อน โอ้อย่าเลย เขาแห่มากันวับกันแล้วนะ ถ้าเป็น stack สีส้มเมื่อกี้แนะนำให้ใช้ skill หนึ่งก่อนนะ มันจะได้ใช้ได้อีกรอบนะครับ offlane เราก็ low อีก แต่ไม่เป็นไรครับเราใช้ความเป็นอ้อยหน้าด้านนะตี object เอาโหนมาโดนพอดีเลย ตาย เมื่อกี้ผมเห็นบูขึ้นนะ ตีมังกรเสร็จเดี๋ยวแวะไปเอาก่อน ไม่ใช่มังกรเนี่ยตีคองเสร็จ skill 2อ้อยเนี่ยกันซีซีด้วยนะครับถ้าใช้ถูกจังหวะก็จะไม่โดนยกนะ ตีทันปะวะ มาละ โอเค เวลาจะโหนหนีออกมาเนี่ยก็พยายามโหนเดินออกมาให้ห่างตัวศัตรูก่อนนะครับแล้วค่อยโหนออกมามันจะได้ไม่ชนนะ จะได้ไม่ตุยนั่นเอง โดนยานเล่นนะน่ะ ล่างยังไงเดียเพื่อน หลบไหม โอ้โหวันตีเราไม่โดน สวย ไปไหนแล้วเพื่อน อยู่คุยกันก่อน เหมือนเลสเขาจะขึ้นนะ แล้วก็เคลียร์กลางเสร็จแล้วก็เอ้ยแต่อาจจะได้กลางก็ได้นะเนี่ย ตี ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไป ตาย <laughs> โคตรดุเฮ้ยอะไรวะเมกะทอน ก็ <laughs> เมื่อกี้ว่าจะเข้าไปเวทเลสเฉยๆนะไม่นึกว่าจะชนโดนนะครับ โลนไม่อยากออกไปเคลียร์เลยเดี๋ยวโดนลิงทุบอีก ก็จะลิเลน่าเราเอาให้ น่าจะมาแถวๆนี้โอเคไปแล้ว เขียละกู เขาอันติแล้วถอยถอยเพื่อนถอยถอย มีหน้าโอ้โหสวยเพื่อน ของขึ้นก็เอาของก็ได้ เกมนี้ผมเล่นดูแบบไม่ค่อยเป็นระบบใช่ไหม <laughs> นั่นแหละครับ นั่นแหละฟอร์มผมตกอยู่ไงผมก็ไม่รู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เล่นแบบเล่นไปงั้นๆเฮ้ย โอ้โหอย่าบอกนะว่าไม่ตุย เฮ้ยอย่าจุกไอ้ลิง โอ้โหโดนลิงจุก ฆ่ามันให้ทีแวนนั่นแหละเพื่อน <laughs> เฮ้โดนลิงจุกเฉยเลย ตัดป่าได้ก็ตัดนะครับ ไปละ ฟาร์มต่อไปนะ เดทเกมนี้หยานโคตรพลังเลยนะครับระวังนิดนึง ไปเคลียร์กลางสักนิด ชีวิตจะได้แจ่มใส เฮ้ยอย่าทำแวนผม เหมือนจะอันติไปแล้ว วับอันติไปแล้ว วับ สวยงาม ของก็น่าจะได้นะเนี่ย ได้ลองเล่นกลางดูก่อนเผื่อได้นะ โอ้โอ้โอ้ ออกเลย เฮ้ยลองเล่นล่างดีกว่า ล่างก็ไม่น่าได้ ถอยก่อนไหมเพื่อน ฮึบฮึบ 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 โอเค หลบแบบดิจิตอลไปละ <laughs> อยู่กันเยอะเราก็ต้องหนีนะครับ ไม่ยิ่งไม่มีอันติแล้วด้วยก็ต้องเซฟนิดนึงนะ โหนมา โอเคเหมือนจังหวะนี้จะเล่นได้นะทุกคน เอาเลยมาแล้ว โอเค ตายมา3อย่างงี้ ต้องให้คุ้มหน่อยนะ ปล่อยเพื่อนเอากลางไปดีกว่าเราไปทำเว็บล่างไว้แล้วเราก็มาเอาของดีกว่านะครับ โอเคเอาคอง ดี มันมานานตายจังเลยวะเนี่ยโอเค อย่าทำอะไรล้มผม โอเค <laughs> ทีมเราเอาเยอะเกินไปนะ เอ้าทำไมไม่ไปฝั่งนู้นวะ เอ้าได้มังกรด้วยโคตรสวย <laughs> เฮ้ย ลิงอย่าทำอย่างเงี้ย <laughs> เชี่ยโดนแหวนเล่น อ้าว นายน่ะก็แค่ฮีโร่ที่หลงทางมาใช่ไหมล่ะเพื่อน โอ้โห อยู่ๆลาวิลก็เดินโผล่หน้ามาให้เราขวัญเล่นนะ ตายเถอะ ตายเถอะหยาน นายเดี๋ยวได้ตายไปแล้ว ไปเลย ลิง ลิงนี่เริ่มทุบแรงนะ ต้องระวังนิดนึง ไปละ ไม่แตกด้วยนะ อุตส่าห์ฝืนตี
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
เหมือนหยานจะมาฟาร์มรอดักกัน
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
โอเค
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
ตายเลยครับ
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
ตายเลย ครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวลิงมาทุบ
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision.
ครับ
But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven.
อ้าว ติดหิน เฮ้ย ลิง ลิง ตกใจหมด มาข้อหาทำให้ตกใจ ตายซะเถอะ <laughs> เหี้ยลิงมันมาไกลมาก สงสัยลิงจะเสีย skill เยอะนะ <laughs> แบบตามผมมาไกลจัดเลย ขึ้นบ้านยังไงดี เฮ้ยล่างมันก็เล่นได้ โอ้โหเฮ้ยตีนหินเพื่อนใจเย็น โอเคสวย
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying?
ตีไป
I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man.
เหลือลิง
Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking.
แอบเจ็บ
Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore.
โอเค
All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นเพื่อน ไม่ไหวไม่ไหว ถ้าก้อน เอาก้อนก่อนก็ได้ ตีเข้าไป เลทเกมนี้ต้องเล่นละเอียดนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปทำเว็บล่างนะ แวนก็แรงโพด โอเคลิงโผล่บนนะครับแสดงว่าเขาอยู่ล่างเยอะนะ อันนี้เป็นการคาดเดานะครับ ไม่ได้แม่นเสมอไปนะ เฮ้ยมันจะเล่นได้นะ พอเพื่อนพอเขาเสียเตียงก็พอละ โอเค สวยเฮ้ยลิงมา พุ่มหน้าพุ่มบูมาละ โอ้สแต็กโฮนไม่มี มา มาเพื่อน มาเพื่อน โอเค จบเกมเลย เย้ เดือดเกินไปมุย ชนะต่อเนื่อง11 ครั้ง
I won't stop till the end, no.
ฉันจะบดขยี้ไม่ให้เหลือซากเลย โอเค ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะ ได้อะไรกันหรือเปล่านะครับ ก็จำสิ่งดีๆไปใช้นะทุกคน สิ่งไหนไม่ดีก็ไม่ต้องจำไปใช้นะครับ ก็นี้ก็มาเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะ ไม่ได้มาสอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีความสามารถมากพอที่จะสอนได้นะครับ ถ้าเป็นในดอนี่ก็โอเคอยู่ได้อยู่นะครับ <laughs> ฟอร์มไม่ค่อยดีนะ ช่วงนี้ต้องเข้าใจด้วย โอเคไปทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
I've been through some injuries, mentally and physically. Studied them religiously, so I don't repeat history. And people won't admit to me, they don't want.